ของเปิ้ลไม่กินข้าวนะเปิ้ลกินบะหมี่นะคะ ก็มีคน ช่วยกินนะกินไม่หมดหรอกชามใหญ่นี่เขากินข้าวกันนะ อิ่มมาก พร้อมนอน
ไม่อิ่ม พร้อมนอนนะไม่พร้อมทำงาน เกลี้ยง เกลี้ยง แล้วชามนี้ก็จะเกลี้ยงนะคะเหลืออีกหนึ่งคำ เกลี้ยง พี่เลเขามาถึงนะเขาเจอปลาลอยตายในบ่อนะ แต่ว่า เราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
พันไหน
ปลาพันธุ์ไหน ปลานิลหรือว่าปลาอะไรนะปลาหมอ
ปลานิลหรือปลาหมอ
แล้วพี่เล่ซื้ออะไรมามั่งอะ
ซื้อปลานิลมาปล่อย
ซื้อปลานิลมาปล่อยอย่างเดียวนะ มันใช่ปลานิลไหม
เออในบ่อ
สอบถามผู้รู้นะคะสอบถามผู้รู้นะ
ข้างบ้านเราก็ไม่มีบ่อนะ
<laughs>
ไม่มีทานน้ำ
หรือว่ามันปนมาตอนที่เราซื้อไม่รู้ปลาอะไรอันนี้คือปลานิลหรือว่าปลาหมอ วันนี้ทำงานคนแรกเลยนะ สงสัยคนนี้จะขยันสุดนะปีนี้ โอ้นี่นะคะ ผักบุ้งนะผักบุ้งก็งามแล้วนะคะ ปลูกแบบไฮโดรโปนิกเนอะมีผักบุ้งแล้วก็ผักคะน้า แล้วก็ mix สลัดนะคะ ก็งามเนอะเดี๋ยววันนี้นะคะก็เพาะมาปลูกเพิ่มแล้วนะเป็น mix สลัดนะคะแล้วก็เพาะอะไรนะต้นอะไรนะข้าวโพด8แถวมาด้วยนะเดี๋ยวมาดูกันนี่อันนี้นะคะ อ๋ออันนี้ต้นอะไรอ่ะน่าจะเป็นคะน้านะที่เพาะเหลือจากเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอ่ะคือเม็ดมันไม่งอกนะคะ ก็เลยเอาลงปลูกทีหลังนะนี่นะคะก็เดี๋ยววันนี้เนอะก็ลงปลูกได้อีกหนึ่ง อุ้ยหลายกระบะเลยอ่ะกระบะเราพอไหม อาทิตย์นี้เราจะได้กินแมงลักจากสวนของเราแล้วนะคะเพราะว่าอาทิตย์นี้นะยายเขาทำขนมจีนน้ำยานะคะเรานี่นะคะใบแมงลักนะจากสวนนะคะสดๆจากต้นเลยนะเดี๋ยวเราจะเอาไปกินกับขนมจีนน้ำยานะคะ พักผ่อน <laughs> ตัดกิ่งต้นก้ามปูนะคะ
ถอนก่อนนะเดี๋ยวต้นไม้อะจ้าไปหากิ่งที่มันหักได้ดิเออ
มันร่มเกินไปนะ
โอ้ยหมอ
ไป
ตอนนี้งานเยอะแยะเลยนะ
แม่ไปโกบอนไป
ขมักเขม้นกัน
ไปโกบอน
หมอมีโซ่ใหม่ไหม
อันนี้จะทำอะไรนะ จะทำลานเบียร์ตรงนี้ใช่ป่ะ เคลียร์พื้นที่
ใช่ บ่มได้ที่แล้วเบียร์
เนี่ยเคลียร์พื้นที่ทำลานเบียร์ตรงนี้ล่ะ เดี๋ยว
ไม่เป็นไร
รอปีใหม่
ที่แรกใช้ไปตัดต้นไม้
สภาพหมดสภาพมาเลยนะ หมดสภาพมาเลยนะ ขึ้นปีนต้นไม้นึกว่าตัวเองอายุ18-19นะ
ตอนนั้นเอง18-19เยอะไม่มีความหมาย
มีด้านหลังนะคะ หลังบ้านนะ จะตกไหม อาทิตย์ที่แล้วฝนตกนะคะ น้ำในบ่อมิกกี้เมาส์ใสเลยนะคะ ดูความแรงของลม กับข้าวครัวยายจุกนะคะ มีหอยดอง แล้วก็ขนมจีนน้ำยานะคะ แล้วก็แกง คั่วมะรุมนะ อร่อยทุกอย่างนะคะ ฝีมือยายจุก ไม่ต้องห่วง ขนมจีนน้ำยานะคะ ฝีมือยายจุกนะ แซ่บ นี่ หอยดอง อร่อย ไม่รู้นะหอยตัวใหญ่ๆ ดอกขี้เหล็กนะคะ เมื่อกี้ที่ฝนตั้งเขาดำมืดลมแรงฝนจะตกนะ สรุปไม่ตกนะ นี่มีเพกาอยู่หนึ่งฝักนะคะ วันมาอาทิตย์นี้นะหม่าม้าจะได้กินฝักเพกาแล้วนะ นี่ หนึ่งฝักเดี๋ยวให้พี่เขาไปสอยให้นะคะ นะมันระยะไกลไง
อย่า
เอ้ย ได้มาแล้ว แก่ไหม แก่ไหม ไม่แก่เท่าไหร่ เดี๋ยวไปปอกเปลือกลวกน้ำพริก
ไหน
ไปไหนเนี่ย
แล้วเราว่า
หน่อไม้เยอะเลยหมอต้อมบอก ดูซิกล้วยหอมออกด้วยออกลูกหรือเปล่า
ไม่มี
ไม่มี ไปดูมาแล้วใช่ไหม
ต้นไม้
ฮะ ไปดูมายัง
ฮะ
ฮะ
งาน งานลาดเว้ย งานลาดหรืองานหลวงวะเนี่ย
งานเยอะนะเนี่ย ลมดีมาก <laughs> สมัยก่อนเวลาทำแกงขี้เหล็กต้องไปซื้อนะเดี๋ยวนี้มีเป็นของตัวเองแล้ว <laughs> หน่อไม้ กี่อัน1 2 3 4 5 6นะ เยอะเนาะแล้วก็ฝักเพกา1ฝักนะเหมือนจะเริ่มแก่แล้วเลยอะ
เนี่ยก็ปลาแดงๆแล้วปลาอะไรวะ
แต่เดี๋ยวเราต้องไปปอกเปลือกก่อนนะ แล้วก็เอาไปต้ม บ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs> กลับบ้านแล้ว <laughs> ตอนนี้ตื่นเต้นมากนะคะ มีอะไรจะมาอวดอีกแล้วนะ ต้นเสาวรสออกดอกแล้วป๊าป๊าเห็นดอกไหม นี่ เห็นไหมคะ3 ดอกนะ ออกดอกแล้วนะคะแล้วเมื่อกี้นี้หม่าม้ามาจัดการตรงเนี้ยมันหญ้ามันรกไง ดึงไปดึงมานะมันมีกิ่งที่มันหักอะ่ะ เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้มันมีดอกเนี้ย แล้วก็ข้างในอีกหนึ่งดอกคือกิ่งอย่างเงี้ยมันหักตรงเนี้ยเดี๋ยวหม่าม้ากำลังคิดว่าจะเอาอะไรนะมาทำให้มันตรงๆนะ
ปุ๋ยมาบำ
เผื่อเราจะช่วยมันได้ เนี่ยมันมีรอยอย่างเงี้ย มันหักอะและนี่ข้างล่างตรงนี้นะคะ อีกหนึ่งดอกนะ ที่หม่าม้าเห็นนะคะคือ3 ดอกนะถ้ามันออกดอกแสดงว่ามันใกล้ที่จะออกลูกแล้วใช่ไหม อันนี้อีกมีตรงนี้อีกนะคะป๊าป๊า4 ดอกแล้ว <laughs> 5 โมงเย็นแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเดินหาหน่อไม้ลวกกันนะ อาทิตย์นี้จะมีไหมเอ่ย แล้วคือไม่ได้ใส่ถุงมือมาด้วยนะแต่ว่าขี้เกียจกลับเข้าไปเอาอะเดินมาแล้ว เจอแล้วนะคะ นี่ หนึ่งอัน เดี๋ยวกันนะ ง่ายๆ ได้มาแล้วหนึ่งอัน ได้มาแล้วนะหนึ่งอันถ้วนนะคะ มาดูดอกแครดีกว่าเนอะ โอ้ยเหมือนฝนตกลงหัว ดอกแค นี่นะคะ นี่เพาะต้นข้าวโพดแปะแถวมานะคะ ขึ้นมากี่ต้นเนี่ย1 2 3 4 5ต้นนะเดี๋ยวจะลงไว้ตรงนี้นะคะพอดีต้นชะอมที่ปลูกไว้อะมัน ตายไปหมดแล้วนะ เดี๋ยวจะเอาอันนี้ลงแทนนะคะเดี๋ยวดูซิเราจะได้กินข้าวโพดแปดแถวไหม นี่นะคะ มาปลูกต้นข้าวโพดแปดแถวไว้5ต้นนะ เดี๋ยวดูซิว่าเราจะได้กินข้าวโพดแปดแถวไหมหรือว่าจะกลายพันธุ์เป็นแบบเป็นพันธุ์อื่นนะคะเดี๋ยวรอดูกันนะคะ เกลื่อนมาก <laughs>